สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอนพัฒนาปลั๊กอินใน QGIS คลิปนี้นะก็จะพูดถึงเรื่องการเข้าถึง widget ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า QGIS Color Button นะฮะทีนี้ก็คือ Color Button เดี๋ยวเราไปดูกันนะมันก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นะฮะทีนี้ Color Button เนี่ยเมื่อเราเลือกสีปุ๊บเราอยากเลือกสมมติเราเลือกสีแดง เราอยากให้เปลี่ยน label ตัวนี้นะครับ ให้มันเป็น hex code hex code นะ hex code เลือกตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็น hex code นะเราจะเข้าถึงยังไงนะเราลองมาดูกันดู hex code คืออะไร hex code คืออะไรแล้วเรา ตรงนี้นะฮะ เวลาเราเลือกอันนี้เป็น HTML color picker นะเราเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะได้ hex code มานะ hex code คือตัวนี้ครับเนี่ยนะโอเคครับก่อนอื่น เราจะต้องพัฒนาโค้ดนะฮะใน pycharm ใน pycharm ทีนี้อันนี้เนื่องจากมันเป็นโปรเจกต์ใหม่เราก็ต้องเปิดเข้าไปเปิดตรงนี้นะครับ pycharm.bat ซึ่งอยู่ใน root ตัวนี้ osgo4w 64นะฮะ pycharm เปิด pycharm แป๊บหนึ่งนะฮะจะใช้ color button นะ color button ก็คือประมาณว่าถ้าเรากดเลือกสีนะฮะเลือกสีเนี่ยทีนี้เราก็จะ get ค่านะ get ค่าสีนั้นชื่อสีนั้นมานะครับแล้วก็เอาไป assign ใน label นะทีนี้เราลอง search ดูนะฮะว่ามาดู document นิดนึงนะฮะ QGIS ชื่ออะไรนะเดี๋ยวชื่ออะไรชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อว่าอยู่ในคลาสที่ชื่อว่า QGIS Color Button เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรนะที่เราจะใช้ได้หรือว่ามี signal เราจะใช้ signal นะครับที่จะส่งไปเนี่ยในการสร้างฟังก์ชันของเรานะในการเชื่อมเราจะสร้างฟังก์ชันขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัว signal เนี่ยในการ connect กับฟังก์ชันนั้น QGIS นะชื่อ QGIS color button color button color button QGIS color button ก็คือเราดู document ของตัวนี้นะครับ QGIS color button class reference โอเคเราเข้าไปดูหน่อยนะนี่ก็จะเป็นของ C++ นะ C++ เข้าไปดูว่า มันจะมี สล็อตอยู่นะครับสล็อตตัว หลังจากเราส่ง signal จะมีสล็อตที่เราสามารถทำงาน กับตัว Object ได้นะทีนี้มันมี Signal อยู่นะ Signal โอเคใน Signal เนี่ยเวลาเรามีตัวนี้ clear นะ clear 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 ค่าสีนะครับตัว ถ้าเราต้องการจะเคลียร์ค่าสีเราก็เลือกตรงนี้นะแล้วก็สร้างฟังก์ชันในการเคลียร์ค่าสี color change เนี่ย นะครับ emitted whenever a new color is set for the button หมายความว่าถ้าเรา กดนะครับกด ตรงนี้ เดี๋ยวนะกดอย่างนี้ ปึ๊บเรากดอย่างนี้ปุ๊บแสดงว่าเราเปลี่ยนสีละ กดตรงนี้แสดงว่าเราเปลี่ยนสีละนะกดอย่างนี้แสดงว่าเราเปลี่ยนสีละเรา picker ไอตัว picker นี่คือตัวเลือกสีเนี่ยเราเปลี่ยนสีไป ฉะนั้น เราจะใช้ตัวนี้ เป็นตัว signal นะครับในหลักการของ signal and slot ซึ่งได้อธิบายไปในคลิปแรกๆนะ ทีนี้เราสร้างฟังก์ชันในการ ทำให้สีเปลี่ยน color change อย่างนี้นะ connect กับมัน color click unlink อันนี้มันมีเยอะเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น public member function ต่างๆ public member function อย่าง color เนี่ยจะ return the currently selected color อันนี้เราน่าจะได้ใช้นะ จะได้ใช้ ก็คือประมาณว่า เราเลือกตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ย เราเลือก เราใช้พัฒนาฟังก์ชันมานะครับจาก signal ตัวนี้ก็คือ color change ในส่วนของฟังก์ชันที่เราจะพัฒนานะ มันจะต้องมีการ return ค่าสีที่เลือก นะครับค่าสีที่เลือก โอเคละเรามี ตรงนี้เราเลือกใช่ไหมครับ color change อันเนี้ยเราสร้าง ตัว connect เพื่อที่จะไปเรียก นะครับให้มา return ค่าสีที่เราเลือกเนี่ยเราต้องใช้ฟังก์ชันนี้อยู่ใน public member function อันนี้เป็นการสอน วิธีการ ที่เราจะหาข้อมูลนะฮะว่าเราจะใช้ฟังก์ชันอะไร ใช้คำสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีเยอะเลย color นะฮะ มี color dialog title นะถ้าเราจะ return ค่า title ค่าชื่อของตัว color chooser dialog ของเราเนี่ยนะ เราก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้เราจะได้ q string ไอตัวบนนี้ได้ q color นะครับ q color เราดูด้วยว่าเราได้อะไรนะ เรามาดูมีตัวอื่นอีกไหม โอเค เราสามารถเซตนะครับฟังก์ชัน set arrow opacity นะครับก็คือทำให้มันโปร่งได้นะครับ ทำให้มันสีมันโปร่ง set context set show menu show menu show no color อันนี้เป็น no color ไม่ต้องมีสีนะมีเยอะเยอะเลยไปดู event หน่อย mouse event เนี่ย อันนี้เราเล่นเล่นเล่นแบบคลิกอย่างเดียวนะ ถ้ามันมีอย่างอื่นอีกนะฮะ mouse move เนี่ย อันนี้ต้องไปเรียนพวกการพัฒนา Qt นะการใช้ Qt ใน PyQt นะเราก็จะได้เล่นพวกนี้อีกเยอะเลยอันนี้แต่เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องต้นนะโอเค เราพอจะรู้ละว่าเราควรที่จะใช้ฟังก์ชันอะไรคำสั่งอะไรนะทีนี้เรามีฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็คือใน Signal Color Change กับ Color ตัวนี้นะโอเค เราเปิด pycharm อยู่ใช่ไหมทีนี้เราต้องมาเปลี่ยนโฟลเดอร์ที่เรากำลังทำงานอยู่ เราเลือกตรงนี้นะครับ GEONU QGIS widget โอเคตรงนี้ this new window มันก็จะมี 2 อันที่เราจะใช้นะที่เกี่ยวข้องกัน นั่นก็คือว่าจะมี main code อันนี้คือตัว main code ตัว main code นะ .py ธรรมดา แล้ว dialog เนี่ย dialog เนี่ยจะเป็นตัวโค้ดนะครับที่จะเชื่อมโยงกับ user interface .ui เนี่ยเราเอาไปเปิดใน Qt ใช่ไหมฮะเปิดใน Qt ตรงนี้นะโอเค ทีนี้เราจะพัฒนานะครับพัฒนาฟังก์ชันก่อนโอเคพัฒนาฟังก์ชันนะครับในส่วนของ main code ก่อน ในส่วนของ main code เดี๋ยวนะฮะไม่ใช่ตรงนี้ส่วนของ dialog นะครับสลับมาตรงนี้แล้วกัน ส่วนของ dialog ก่อนเรามาที่ dialog นะครับ dialog ใน dialog เนี่ยเราจะพัฒนา 1 ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชัน change color text นะครับเราต้องการ hex code change color text hex code นะครับของเมื่อเราคลิกหรือว่าเราเลือกสีไปเราต้องการให้มันไปเปลี่ยนค่า label เปลี่ยนค่า label นะเราลองเอา self label นะครับ self label ก็คือถ้าเราใช้คำว่า self dot label เนี่ยเราสามารถเข้าถึงตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น q label ตัวนี้เป็นคลาสของ q label แต่ชื่อของมันคือ q object name เนี่ยชื่อ label นะเราไม่ได้เปลี่ยนชื่อมันเป็นชื่อ default เลย แต่เราเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงแค่ชื่อตรงนี้นะครับ นี่เรากลับไปใหม่โอเค เราเข้าถึงได้ด้วยกับ self label อันนี้เป็นหลักการเขียนโค้ดแบบ OOP นะ Object Oriented Programming นะหลังจากนั้นเราปุ๊บเราก็ set text โอเค set text เอาอะไรมา set เอาอะไรมาเปลี่ยนค่า text อันนั้นเราก็ต้อง return จากตัว self แล้วก็จากตัวเรา refer จาก widget ตัวหนึ่งนะครับ widget ตัวหนึ่งก็คือไอตัว Q color นะฮะเดี๋ยวนะไอตัวนี้ชื่อ QGIS Color Button เมื่อเราเลือกปุ๊บนะครับเมื่อเราเลือกเราก็จะให้มันไปเปลี่ยนใน label ตัวนี้ โอเค มันชื่ออะไรเอ่ย ชื่อ m color button นะครับ copy ออกมาก็ได้ copy m color button แล้วก็ dot color นะฮะ ซึ่งเราต้องการจะ return นะครับ return ทีนี้เรา return เสร็จปั๊บเนี่ย เรากลับไปดูใน document หน่อย return เสร็จปุ๊บ ไอตัว color เนี่ย ฟังก์ชันเนี่ย มันจะ return เป็นชนิดของ q color q color นะฮะ q color q color ตัวนี้นะครับ เป็น q color แต่ทีนี้เราต้องการให้มันอ่านค่าได้นะ เราต้องเปลี่ยนมันเป็น name จะใช้ฟังก์ชัน name ในการ return ค่า q color เนี่ย เป็นตัวหนังสือที่เราอ่านได้นะฮะ name เป็น string ออกมานะครับ อันเนี้ยตรงประโยคเนี้ยนะครับ ตรงโค้ดตรงเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถรับค่านะครับ สีที่เราเลือกนะครับ สมมุติเราเลือกสีแดง มันก็จะ return ค่าเป็นสีแดงแต่มันเป็น Q color ทีนี้ name เนี่ยก็จะแปลงไอตัวค่าตัวแปรชนิด Q color ไปเป็น string นะส่วนตัวนี้เราก็จะสามารถ set นะครับใช้คำสั่ง set สมมุติสีแดงมันก็บอกเป็น hex เป็นค่า hex ใดๆนะครับ hex ใดๆ hex ใดๆคืออะไร เราไปดูนี้สีแดงนะฮะสีแดงเลือกสีแดง สีแดงก็สมมติตรงนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะเป็น sharp แล้วก็อะไร 6 ตัวนี่นะครับ เป็น hex color code hex color code ทีนี้ก็จะเอาตรงเนี้ยมาใส่ให้ในค่าในที่ไฮไลท์นี่นะครับ แล้วก็ set label label จากคำว่าสีก็จะกลายเป็น hex code ตัวนี้นะฮะ hex code ทีนี้เราต้องมีตัวเรียก 1 ตัวนะฮะ ตัวเรียก 1 ตัวนั่นก็คือ เราต้องมีตัว connect self m Color button นะครับ dot color change ไอตัวเนี้ยก็คือตัว signal นะครับในชนิดของ QGIS Color Button มาเรากลับมาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะ ในเอกสารของ class QGIS Color Button เนี่ย เรามี signal ตัวหนึ่ง ที่ชื่อ color change ตัวนี้นะ color change โดย color change เนี่ย มันจะเป็นตัว Q color นะครับตัว Q color นั่นคือชนิดข้อมูลของเขา ตัว Q color นะครับ เราจะสามารถ connect ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราใช้ตัวเนี้ยเราจะสามารถ connect กับฟังก์ชัน change color text ได้ เราก็ใช้คำว่า connect นะครับ connect กับอะไรก็ self นะครับต้องใช้ self ทุกครั้งที่อ้างอิงนะ object ในไฟล์เดียวกันตัวนี้ change color text change color text โอเค change color text อันนี้เป็นการ set connection นะครับตัวนี้เราสร้างตัวนี้มาก่อน แล้วก็ set นะครับ set ให้มันเรียกใช้ ทีนี้นะฮะเรามาถึงตรงนี้ละ นะครับเราจะต้อง ทำการ build ก่อนนะครับ ไม่ต้องเซฟ เราลองดูก่อนว่า มันโอเคไหม โอเคครับนี่เป็นสีนะ เราเลือกสีแดงนี่มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับมันเปลี่ยน เราเลือกสีม่วงเราเลือกสีใดๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นค่า hex color code ของตัวนี้ โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะกดเมื่อเรากดโอเคเราต้องการให้มันขึ้น message bar ตรงนี้โดยเอาค่าสีตรงนี้นะครับไปใส่บอกว่าเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย นะเป็นสีที่เลือกคือนะครับ sharp hex code ตัวนี้ นะทำยังไง นี้เราก็ต้องมา เขียนใน main code นะครับเพราะว่าใน main code เนี่ยมันจะมีจากคลิปก่อนๆใช่ไหมครับเวลาเรากดโอเคมันจะเข้าบล็อกหนึ่งที่ชื่อว่า if นะครับ if result เท่ากับ true กลับไปที่ pycharm ใหม่นะ อันนี้เป็น dialog นะครับอันนี้เราไปตรงนี้ เป็น main code ตัว main code เนี่ย นะ เราจะต้องเขียนโค้ดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ get ค่า นะครับ get ค่ามาจาก dialog นะครับมาเราเซตคำว่า my color แล้วกัน self dot Dlg อันเนี้ย self.e ถ้า self.elg เนี่ย เราจะสามารถที่จะเรียกใช้ object ที่อยู่ใน dialog ได้ บอกแล้วว่า dialog ตัวนี้เป็นตัว control user interface หมายความว่ายังไงนะ self dialog ตัวนี้ เมื่อเรากลับไปดู QT ถ้าเราต้องการจะเข้าถึงนะครับ class ตัวไหน object ตัวไหนเนี่ย เราต้อง self dialog นะ dialog คือตรงนี้ object ทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะเราสามารถ self dialog แล้วก็ dot ชื่อของมันนะครับ แล้วก็ dot ตามด้วยฟังก์ชันที่เราจะใช้ โอเคนะ self dialog แล้วก็ m มันชื่อ m color button นะครับ m color button แล้วก็ dot color ที่เราต้องการเก็บค่าชื่อค่าสีนะแล้วเอาชื่อค่าสี my color ตัวเนี้ยไปแสดงออกเป็น message self dot iface iface แล้วก็ message bar นะครับ โดยที่ให้มันเป็นลักก็เป็นแบบ push message push message แล้วก็เราก็บอกว่า สีที่เลือกคืออะไรเงี้ยนะแล้วก็ my color ก็คือตัวแปรด้านบนเนี่ยนะ my color ตรงนี้ แล้วก็ให้เป็น level level เท่ากับ 0 ตัวนี้นะฮะ อันนี้มันก็จะออกมาเป็นด้านบนของใน QGIS นะครับ เป็น message โอเคนะครับ อันนี้เป็น self.dlg แต่ขึ้นเป็นนิดนึงก็คือ self.dlg ก็คือตัวนี้นะครับ คือมาจาก class ตัวนี้ GNU QGIS widget dialog ก็คือตัวนี้นะครับ โดยที่ ถ้าเราขึ้นไปดูตรง import มันจะมีจาก from นะครับ from dot GNU QGIS widget dialog ไอชื่อหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ช่าง เป็นชื่อที่เราตั้งนะครับ แต่ตัวหลังเนี่ยเป็น dialog ก็คือให้รู้ไว้ว่ามันคือ dialog py ตัวนี้ import มาในชื่อ GNU QGIS widget dialog นะตัวนี้โอเค ทีนี้เมื่อเรามีโค้ดตรงนี้ละ เราต้องการดูว่าเออมันทำให้เราสำเร็จไหมนะครับ หรือว่ามันมี error อะไร ก็ไป build compile แล้วก็ deploy compile แล้วก็ deploy โอเค มาตรงนี้ก่อน เหมือนเดิม refresh มันนะ แล้วก็ reload มันหนึ่งครั้ง รอ กดตรงนี้นะครับกดสี นะครับเราเลือกสีนี้แล้วเราโอเคมันจะขึ้นเป็น message ตรงนี้นะ โอเคสีที่เลือกคือเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่แหละครับคือการเรียกใช้ นะ การเขียนเชื่อมเรียกใช้ Object นะครับ ใน QGIS นะ โอเคครับ คลิปต่อไปนะครับจะเป็นในเรื่องของ การใช้ QGIS File Widget ครับส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมาก